ต้นตายหรือว่าทิ้งขว้างก็เสียดาย ก็เลยนำมาแจกให้กับคนเมืองดีกว่า ดังนั้นก็ต้องขอบคุณท่านหนานหล้าที่เป็นกำลังสำคัญให้กับชาวสวน แล้วก็ขอบคุณชาวสวน
ธนรักษ์ ศรีบุญเรือง ศูนย์ข่าวภาคเหนือ 24 northernnews เชียงใหม่ รายงาน